จริงๆแล้วโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านอยู่แล้ว แล้วก็ที่เลือกเรียนม.4 ที่นี่เพราะว่าไว้วางใจกับการศึกษาที่นี่ครับ จุดเด่นของโรงเรียนนี้ก็คือการที่เอาครูแบบเจ้าของภาษามาสอนภาษาเองกับนักเรียนเลยครับ แล้วก็ได้ออกไปเรียนนอกสถานที่ทางโรงเรียนเนี่ยมีการทำ MOU กับมอภูเก็ตเป็นการเสริมทักษะวิชาคอมพิวเตอร์เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่รั้วมหาลัยครับ
ที่เลือกเรียนม.4 ที่นี่เพราะว่าเป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านค่ะ แล้วก็เป็นโรงเรียนที่ทำให้เราได้ออกไปเรียนข้างนอก เช่น ไปเรียนมอ แล้วก็ไปเรียนสารพัดช่างค่ะ เขามีการเปิด เรียนการทำอาหารเสริมสวย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ประดิษฐ์ของชำร่วย ช่างไฟฟ้า หรือว่ากราฟิกอะไรแบบนี้ค่ะ ทางโรงเรียนมีรถรับส่งฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม เพื่อให้พวกหนูได้ค้นพบตัวเอง แล้วก็มีความรู้ในด้านสายอาชีพควบคู่กับด้านสายสามัญ
จุดเด่นก็คือการศึกษาเพราะว่าเราสามารถได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นเพราะว่าผมก็เรียนแผนวิทย์คณิตด้วยก็ได้เรียนได้เจอครูที่สามารถสอนให้เราเข้าใจได้และสามารถถามวนได้อีกรอบว่า สูตรนี้คืออะไรไอ้นี้คืออะไรแผนการเรียนม.4 ตอนนี้ก็มีแผนวิทย์คณิตแผนศิลปภาษาแล้วก็สายคำนวณครับแล้วก็เราสามารถเลือกเรียนได้ตามที่เราถนัดเรียนอะไรก็ได้ที่เราอยากเรียนครับแล้วก็เพื่อเป็นพื้นฐานในการต่อมหาลัยด้วย
ก็ได้อัปเกรด skill ตัวเองมากขึ้นครับ แล้วก็ได้ออกไปศึกษาด้านการทำอาหาร ด้านการตัดผม ด้านการเสริมสวยอะไรแบบนี้ต่างโรงเรียนครับ
รู้สึกชอบค่ะ เพราะว่าเป็นการได้ไปเรียนข้างนอก
ได้ความรู้เพิ่มเติมขึ้นเพราะว่าผมก็เรียนแผนวิทย์คณิตด้วยก็เจอครูที่สามารถสอนให้เราเข้าใจได้และสามารถถามวนได้อีกรอบว่า สูตรนี้คืออะไรไอ้นี้คืออะไร
ก็ขอให้น้องๆมาเรียนที่นี่กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมีการศึกษาที่ดีมากเลยครับ
ก็มาเรียนกันเยอะๆนะคะ ได้ออกไปข้างนอก แล้วก็ได้เรียนรู้ภาษามากมายค่ะ
อยากให้น้องๆทุกคนมาเรียนที่โรงเรียนเทศบาล 2 ด้วยกันนะครับและจะรู้ว่าการศึกษาของโรงเรียนเราดียิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ